กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้นะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะเอเลนาเอสไฟเบอร์นะฮะ
ครับ
เจ้าของชื่อน้องเมลรัชยาภา ไปเกาหลีมา ไปเที่ยวไร่องุ่น
อ่า
แล้วดันไปเจอองุ่นอีกพันธุ์หนึ่งชื่อว่าองุ่นพันธุ์มัสแคส
อืม
มัสแคสเป็นองุ่นของเกาหลีนะคะซึ่งมีรสชาติที่หวาน
ครับ
แล้วก็หอมกรอบอร่อยนางก็กินแล้วนางติดลิ้นเลย
อืม อืม
แล้วนางก็คิดในใจนางตลอดว่าเนี่ยถ้าเกิดนางทำตัวดีท็อกออกมาเนี่ยนางจะใช้ความอร่อยของมัสแคสเนี่ยเป็นจุดขาย
อืม
นะฮะแล้วก็ นางก็ไปปรึกษาคนผลิตเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าอ่ะอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช้ความอร่อยของมัสแคสแล้วก็มาเพิ่มนะคะเขาเรียกว่าสารสกัดเนี่ยที่เป็นพืชผักออร์แกนิกเป็นผักสีเขียว
อ่า ครับ
นะฮะแบบ 100% กว่า 30 ชนิดเนี่ยนะฮะใส่เข้าไปด้วยนะฮะใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมเวลาเขาบอกว่าเวลาเราจะดีท็อกลำไส้เนี่ยเขาให้เราสวนทวาร
อืม อืม
แต่10 ปีให้หลัง15 ปี 20 ปีให้หลังมาเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันอันตราย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกินผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะในเรื่องของการดีท็อกทำไมเราต้องดีท็อกเพราะว่าในลำไส้ของเราเนี่ยเรากินสารพัดเข้าไปหมูกระทะ
ปลอดภัยด้วย ครับ
ปิ้งย่าง
เออ
หมักดอง
อ่า
ส่วนหนึ่งมันก็ออกมาแต่บางส่วนมันก็ไปเคลือบติดอยู่กับผนังลำไส้
อืม
ทำให้เรากินอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกินอาหารกินข้าวกินวิตามินกินคอลลาเจนกินอะไรทำไมกูกินแล้วไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยทำไมกูกินแล้วไม่เห็นผล
อืม
มันไปติดค้างกับไอ้พวกไขมันที่มันอยู่ตามลำไส้ แล้วมันทำให้เรามีหน้าท้องที่ยื่นที่ป่องแล้วมันทำให้เรามีน้ำหนักที่เยอะ
ครับ
เราต้องล้างมันต้องดีท็อกมัน
อืม
นี่แหละคุณผู้ชมตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือ Elena S Fiber นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ตัวนี้จะไปล้างดีท็อกออกมาเลยนะฮะล้างดีท็อกและสิ่งที่สำคัญที่ตามมา 1 น้ำหนักคุณจะลงเร็ว
ครับ
หน้าท้องคุณจะแฟบ 2เนี่ยคนที่มีกลิ่นตัวนะฮะกลิ่นตัวเกิดจากอุจจาระที่ไม่ได้ขับถ่ายคือปัญหาท้องผูก มันจะดูดเอาจนมันกลายเป็นขี้แข็งอะนะคะแล้วขี้แข็งไปไหนล่ะคะที่มันดูดน้ำออกมามันก็ไปอยู่ตามรูขุมขนอยู่ตามผิวคุณนั่นแหละมันทำให้เรามีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นรักแร้
อืม ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเอาออกไปให้หมด
ครับ
ดีท็อกออกไปให้หมดคุณก็จะตัวหอมเหมือนเดิมนะฮะอ่ะวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
จัดโปรพิเศษเลยกับ Elena Fiber นะครับโปรนี้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะฮะเป็นโปรที่พงหายในค่ำคืนแน่นอนเพราะทานแล้วนะฮะ
ซองแรกก็รู้เรื่องแล้ว
ถูกวันนี้ครับโปร1แถม1ครับราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบโทรเลยครับ 0932915549 หรือที่ LINE @Elena ครับรวมถึงเพจ Facebook ครับ Elena S Fiber ครับเก็บเงินปลายทางครับมีเหมือนกันบวกเพิ่ม50 บาทนั่นเองสนใจติดต่อได้เลยนะครับ
อร่อย อร่อยมาก องุ่นมัสแคทอร่อยจริงอ่ะต่อค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับเราไปดูนะฮะข่าวกรณีคุณพ่อคุณนิกกี้ณฉัตรนะฮะก็ถูกชุดคอมมานโด จับไปในข้อหาพยายาม ฆ่าถูกไหมล่ะแต่ก็หนีคดีด้วยไง
ใช่ครับ หนีคดี
ผลสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลถูกจับนะฮะเมื่อวานนี้เองเนี่ยนะฮะแต่ผลสุดท้ายครับพ่อคุณนิกกี้ยิ้มสู้สารภาพเหตุทำปืนลั่นเมื่อ5 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็บอกว่า
มันสารภาพก็ไม่ทันแล้วพ่อ
นะงานนี้
มันศาลฎีกาแล้วค่ะ
บอกตนเองเนี่ยทำปืนลั่นครับยิงคนขับรถบรรทุก10 ล้อที่จอดหน้าบ้านโดยศาลฎีกาพิพากษาสั่งลงโทษจำคุก5
ไม่ทันแล้ว
ปีที่ผ่านมาใช้ชีวิตปกตินะครับเหมือนไม่มีหมายจับ
เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ทำช่อง YouTube มีผู้ติดตามเยอะด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเองครับพ่อคุณนิกกี้ยอมรับสารภาพเป็นแบบนั้นจริงๆให้ความร่วมมือดีครับไม่มีการขัดขืนทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวมีการรายงานเพิ่มเติมแบบนี้ว่าขณะที่ถูกควบคุมตัวส่งศาลเพื่อดำเนินคดีต่อเนี่ยก็ได้มีการสอบถามพ่อนิกกี้ว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรเจ้าตัวก็สบายๆครับยิ้มแย้มหัวเราะแล้วก็ตอบว่าสู้ๆนะสบายมากเลยนะครับคืองานนี้เองนะพอมันเป็นกระแสข่าวขึ้นมาเพราะว่าเป็นพ่อของบุคคลดาราดังชื่อดังพิธีกรชื่อดังด้วยนะฮะ พี่หนุ่มกรรชัยเองก็มีการพูดในรายการข่าวใส่ไข่ครับบอกว่าได้มีการโทรคุยกับนิกกี้เขาบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจเลยเรื่องพ่อได้คุยกันแล้วตอนนี้พ่อถูกส่งตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่ขอปล่อยไปตามกฎหมายซึ่งเขาเองขอพอจะทราบเรื่องแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครั้งหนึ่งพ่อเคยขอเงินของคุณนิกกี้เนี่ยเพื่อประกันตัวแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อเนี่ยถูกจับนะฮะนิกกี้ก็ยังบอกว่าเพิ่งได้คุยกับพ่อเมื่อกี้เลยนะฮะพ่อกำลังจะไปเชียงใหม่ไปอยู่ที่เรือนจำผมก็บอกพ่อว่าไม่เป็นไรตอนนี้พ่ออายุ67ถามพ่อว่าติดกี่ปีพ่อบอกว่า5 ปีบอกเลยพ่อว่าฮึบฮึบ
67อีนิกกี้
บอก
ออกมาอีกทีนี่70กว่าแล้วนะมึง
บอกว่าเลยบอกพ่อว่าฮึบฮึบเราลูกผู้ชาย5 ปีเองออกมาก็ยังได้เที่ยว
อีนิกกี้ มึงฮึบไม่ได้นะพ่อมึงแก่แล้ว
เขาบอกว่าออกมาเนี่ยก็ยังได้เที่ยวอีก10 ปี20 ปีดีกว่าไปแอบไปซ่อน
อีนิกมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นชีวิตคนแก่ไปอยู่ในคุกมันไม่ได้สบายอีบ้า
ก็นั่นแหละครับ
อาจจะแกว่านิกกี้ไม่ได้นะคะ
ก็ต้องให้กำลังใจอ่ะ
คือมันไม่ได้เป็นไม่ความผิดไม่ได้เป็นของนิกกี้
เป็นลูกก็ต้องให้กำลังใจพ่อ ก็ใช่
คือพ่อกับแม่เขาเลิกกันมาตั้งเป็น10 ปีแล้วแล้วพ่อเนี่ยเขาไปมีครอบครัวใหม่
ครับ อืม
นิกกี้นี่เขาอยู่ทางฝั่งแม่
ครับ
เขาก็ไม่ได้ค่อยได้เจอเขาไม่ได้เจอกัน
อืม ครับ
แล้วพ่อก็ไปทำเรื่องทำราว
อืม
แล้วก็ไปขึ้นศาล
อืม
ศาลชั้นต้นเนี่ยก็พิพากษาเหมือนเดิมก็คือติดคุกศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
อืม อืม
ศาลฎีการู้สึกว่าคุณพ่อไปแล้วคุณพ่อเกล
ครับ อืม
จนศาลฎีกามีคำพิพากษานะคะยืนตามศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณพ่อทำคุณพ่อจะมาบอกว่าคุณพ่อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาให้โอกาสคุณพ่อไปต่อสู้แล้วแต่คุณพ่อไม่ต่อสู้คุณพ่อแก้ว
ครับ พยายามหนี
ไม่ใช่ใช่เขาพยายามเลยคุณพ่อไปเลย
อืม
นะคะแล้วคุณพ่อไปทำตัวเป็นยูทูบเบอร์ทำตัวใช้ชีวิตปกติมันไม่ได้คุณพ่อเป็นนักโทษหนีคดี
ครับ
นะครับเพราะว่าศาลเนี่ยท่านมีคำพิพากษาถึงศาลฎีกาคือศาลสุดท้ายแล้ว
อืม
ศาลสุดท้ายแล้วแล้วคุณพ่อมาโดนรวบที่ศาลเนี่ยก็คือคุณพ่อหนีคดีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย5 ปีคิดว่าอาจจะไม่ได้ลดหย่อนด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับเออนะ
เรื่องนี้ไปโทษนิกกี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาแยกกันอยู่กับพ่อเขาเป็น10 ปีแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวกัน คนละคนกัน
เขาแยกกับพ่อกับแม่เขาหย่ากันแล้วเขานิกกี้ก็ไปอยู่กับคุณแม่เรื่องนี้เขาสอนให้รู้ว่าเมื่อก่อนเราจะบอกว่าลูกทำให้พ่อแม่เสียชื่อแต่งานนี้พ่อทำให้ลูกเสียชื่อนะคะ
อืม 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 ครับ
ค่ะ
ก็ตามกฎหมายกันไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับไปต่อเนื่องเลยนะฮะเขาบอกว่าเมาส์สนั่นครับพระเอกดังเก็บทุกเม็ดของ FC รู้อีกทีเน่าซะแล้วนะฮะ
ทำไมอ่ะ
นะมีเรื่องให้เราในวงการเมาส์มอยฝอยนะตะเข็บขุดตามสืบดูว่ายังไงเพราะว่าวงในเล่ามาว่าพระเอกหนุ่มชื่อดังคนนี้ที่มีแฟนคลับเยอะมากๆเลยนะครับเยอะพอตัวเลยนะแน่นอนว่ามีการ
ค่ะ
support ไลฟ์สไตล์ในการหลากหลายรูปแบบจนล้นทะลักเต็มบ้านเต็มเรือนคล้ายๆกับคนอื่นแต่ peak ที่ว่าเลยรู้ป่ะแม่พระเอกดังเนี่ยเขาก็เก็บทุกอย่างไว้เลยนะหวงทุกเม็ดแบบที่ใครขอก็ไม่ยอมให้
ฮะ
กระทั่งสิ่งที่ของเหล่านั้นหมดอายุเน่าไปแล้วไงถึงจะโอนถ่ายไปให้คนใกล้ชิดวงในเช่นของกินเงี้ยเหรอของกินพอเน่าหมดอายุก็ไปให้เขาเงี้ยเหรอนะฮะต
เยอะแยะ
อนอุ้ยแล้วตอนไม่หมดอายุก็ไม่ให้ไง
เขาลืม
พอนึกขึ้นได้ว่าของเหล่านั้นตนเองอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาลืม
คนวงในเล่าว่าดีนะที่สังเกตว่ามันเน่ามันเละหมดอายุไปแล้วน่าจะให้ทีมงานแน่เลยว่ะ
เออ
นะฮะถ้าทานขึ้นมาอาจจะท้องเสียท้องพังก็ได้เลยนะฮะก็เลยบอกไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะฮะก็ถามถึงชื่อเลยว่าเฮ้ยยังไงสามารถบอกได้ไหมใบ้ได้หรือเปล่า คราวนี้คนที่ออกมาพูดออกมาเมาเนี่ยก็บอกว่าบอกชื่อมาชัดนะแต่ว่าที่เขามาเผยกันนะคงบอกชื่อเต็มๆไม่ได้นะฮะ
เออ
แบบว่าไม่ได้เลยนะจนถึงกับร้องออกกันเลยทีเดียวนะฮะลากเสียงยาวกันเลยทีเดียวตามข้อมูลที่วงในเขาบอกมานะครับบอกว่าพระเอกเนี่ยคนนี้เป็นพระเอกชื่อดังเบ้าหน้าเทพบุตรแจ้งเกิดจากซีรีส์ฮอตช่องจุดจุดจุดอุ๊ยเป็นใครกันนะนี่แล้วเขาบอกแค่นี้มานะฮะ
ค่ะ
จากซีรีส์หน้าเทพบุตร
หน้าเทพบุตร
เยอะใครวะแม่จากดังจากซีรีส์หน้าเทพบุตร
ไม่รู้มันซีรีส์มันมีเยอะแยะเป็นร้อยซีรีส์
เดี๋ยวนี้ และแต่ละคนที่ดังอ่ะก็มีแฟนคลับ support ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เยอะ ใช่
มันไม่ใช่มีแค่คนเดียวที่แบ้บว่าดูออกว่าคนนั้นคนนี้นะ
ไม่รู ใช
ไป่ตามสืบแล้วกันอันนี้องค์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เออนะคะ
ต้องไปดูกันว่าพระเอกหน้าเทพบุตรเนี่ยจะเป็นใครกันแน่นะฮะ
พระเอกหน้าเทพบุตร
แต่มาจากซีรีส์เด้อ
เป็นว่าคนนี้
หรอ
เออ
หรอ
อ๋อเธอ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
อืม ฉันเดานะฉันว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละ
หรอ
เออฉันเดานะ
ไม่ใช่นี่หรอ พวกนี้หรอ
โอ้แต่
อ๋อเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
เปิดมาเป็นผู้ชายแก้ผ้าตลอดเลยอะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> นี่ไม่ใช่นี่หรอ
น่าจะใช่ฉันว่าน่าจะเป็นคนนี้น่าจะได้เยอะกว่า
หรอ
คนดังกว่า
อืม
ดังกว่าเยอะ
อืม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 
นั่นแหละ
แต่เขาว่าคนนี้ก็ไม่ค่อยไม่
โอ้ยดังดังดัง
ก็ไม่รู้ว่าดังแต่ว่าพูดถึงเรื่องของแบบนิสัยใจคออะไรเงี้ย
ดัง เรื่องทำไมนิสัยทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่ามันเขาก็ปกติดีนี่เขาไม่ได้มี
อืม
อะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาเดากันเฉยๆอะ
เดากันนะเดากันนะคุณผู้ชมเดาเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมนะ
เดาเพื่อความบันเทิงเฉยๆ แล้วก็เดาก็มีสิทธิ์ที่จะเดาก็ได้นี่คะ
เราไม่ได้บอกว่าเป็นใครหรือว่าชัวร์หรือมั่นใจหรือไม่ได้ฟันธง
แล้วก็ไม่ได้บอกอากาศว่าเป็นใคร นะคะ
คุณผู้ชมก็จากที่ผมอ่านไปก็ลองไปเดาไปสืบกันเองแล้วกันก็ไม่ต้องคอมเมนต์มาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะถ้าเกิดฮะ
เอา อะไรเนี่ยข่าวเมื่อสักครู่หนึ่งก็เปล่าเนี่ย
อะไร ตกใจนึกว่าเอาที่นี่พูด
อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นโดนยิงเข้าที่หน้าอกใช่ไหมฮะ
โอ้ยแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ย
คนไทยผิดหวังเลย
อีโอม <laughs> อียุ่งหาเรื่อง
อ่ะไปพักเบรกไป
อีเปรตหาเรื่องให้กูอีห่า
อ่ะไปพักเบรกนี่อยากพูดดีไหม
อ๋อ อันนี้ไง
อะไร
ชินโตอาเบะเสียชีวิตแล้ว
ใช่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วเขาแต่ว่าเขาบอก
แต่คนนี้โอ้ตายแล้วทำไมโดนโหดจังเลยอ่ะ
ใช่ ถูกรับยิงเลยนะ
ลอบยิงเลยแต่เขายังไม่บอกสาเหตุใช่ไหม
ช้าอุ๊ย
บิ๊กตู่ตกใจชินโตอาเบะถูกลอบยิง
อุ๊ย ตกใจ
นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเผยเหตุการณ์ลอบยิงนายอดีตนายกชินโตอาเบะนะคะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นถูกลอบยิงระหว่างนะครับปราศัยหาเสียงที่เมืองนารา
อ่า
นะคะไม่ใช่นาราเคฟกระเทยนะคะแต่เป็นนาราประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ระบุนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก
เออ ตกใจเลย
ไม่คิดว่าจะมีเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนเพราะนะฮะทั้งนายอาเบะและก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยใกล้ชิดกันมาก่อนนะคะใกล้ชิดกันมากนะคะ
เออ ครับ
ทุกคนก็ต้องกลัวแหละเพราะว่าในการรอบนี่จากข่าวสดนะคะนี่จากข่าวสดนะคะ
ใช่ เห็นว่าคนที่ยิงก็ไม่ไปไหนด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออไม่ยืนรอดูผลงาน
คือการยิง นี่คืออดีตนายกแต่ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะยิงประธานาธิบดีแล้วก็ยิงน้องชายประธานาธิบดีที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็คือ
อันนี้ดูในทวิตมา
ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
ก็คือเคนเนดี
อืม
นะฮะอันนั้นโดนยิงเข้าสมองเลย
อืม
นะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะฮะแล้วก็น้องชายเนี่ยนะฮะน้องชายอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ถูกยิงนะคะรู้สึกว่าจะเสียชีวิตนะคะตระกูลนี้มันเป็นตระกูลเหมือนกับมีกรรมมีเวรมีอะไรก็ไม่รู้นะฮะมีลูกชายก็ไป ขับเครื่องบินข้ามมหาสมุทรไปกับแฟนก็ตาย
อืม อืม
เขาบอกว่าต้องคำสาปนะคะ
แต่ต่างประเทศนี่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการแบบจ้าง sniper กันนะมันไม่ค่อยแบบมายิงกัน
ไม่อเมริกาไม่ต้องไอเนี่ย sniper เคนเนดี sniper แต่น้องชายอ่ะเดินเข้ามายิงเลย
อ่า หรอ
คือคนมันเยอะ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 ใช่ไหมแล้วเขาเป็นตระกูลที่ได้รับความนิยมไงคนก็มารอบล้อมอ่ะ
อ่าเข้าใจช่วงชุลมุนนะนะ อ่า
แล้วก็เหมือนดาราดังอ่ะแต่ว่าเขาไม่ใช่เป็นดาราแต่เขาเป็นนักการเมืองดังอ่ะแล้วหล่อด้วยไง
เออ ครับ เออ
โดนยิงเลย
ก็ยิงประชิดเลยเผาขนเลย
เอาปืนเนี่ยเห็นเลยแล้วยิงเผาขนเลย
เออ
นะคะแล้วก็มีการยิงโอ้ที่ฟิลิปปินส์ก็มีนะยิงฝ่ายค้านก็ยิงเลยนะคะ
อืม อืม
ลงจากเครื่องเสร็จปั๊บแม่งเก็บเลยอะนะฮะ
น่ากลัวมากนะฮะ
สังคมอยู่ยากนะคุณผู้ชมนะฮะรีบทำอะไรก็ทำกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
สังคมอยู่ยาก ก่อนที่จะตายนะ
โดยเฉพาะนะฮะเอลิน่าเอฟไฟเบอร์คุณต้องรีบกินรีบกินเลยอร่อยอร่อยของจริงและซองแรกเห็นผล
ต้องรีบหุ่นดี เออ ครับ
ดิฉันไม่อยากจะพูดเยอะเพราะเดี๋ยวเขาหาว่าพี่เต๋าโม้พี่เต๋าพูดเกินจริง
อ่า อ่า อืม
ลองไปซื้อก่อน1แถม1แล้วคุณซองแรกถ้าซองแรกไม่เห็นผลเนี่ย
ครับ
มาจัดการอีโอมได้เลยแต่ดิฉันการันตีว่าเห็นผล
เห็นดิกินซองเดียวก็เราออก
เห็นผลแล้วอร่อยด้วยแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกินน้ำผลไม้ราคาแพงอ่ะแต่มันกลายเป็นว่าน้ำหนักคุณลงแล้วก็หน้าท้องคุณหาย
ขับถ่ายดี 1 เดือนลดกิโล
5 โล
5 โลอันนี้ของจริง
นะฮะเอเลนาเอฟไฟเบอร์เดี๋ยวของจริงนะฮะพี่เต๋าบอกเลยนะฮะ
พุงหายในค่ำคืน
เขาขายเขามีตัวแทนขายเขาขายเขาบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาเป็นสิบสิบลังนะ
ครับ
เป็นสิบสิบลังเขาขายเป็นลัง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 แล้วเอาตัวแทนเอาไปขายเนี่ยขายดีนะฮะ
จริงส่งต่อกันมากมายเลย
ถูกต้องนะฮะวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
จัดโปรพิเศษวันนี้พุงหายในค่ำคืนครับโปรนี้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะฮะอร่อยดื่มง่ายด้วยเอลิน่าเอสไฟเบอร์ครับ1แถม1วันนี้ราคาเพียงแค่390 บาทราคาเดิมพันกว่าบาทนะไม่ขาย1แถม1วันนี้390 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรเลยครับ 0932915549 ขึ้นด้านล่างแล้วแล้วก็มี LINE แอดนะครับที่เอลิน่ามีเพจ Facebook ที่เอลิน่าเอสไฟเบอร์ติดต่อได้ที่คุณเมลได้เลยนะคร
พักัสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
บ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ